กรรมบันดาลตอนเทพจุติ เรื่องเล่าจากคุณวินัย เรื่องนี้เกิดมานานหลายปีแล้วตั้งแต่ผมยังไม่เกิด แม่ผมท่านได้เล่าให้ผมฟังอีกตอนหนึ่ง แม่และพ่อผมเป็นคนจังหวัดสุพรรณบุรี เมื่อท่านแต่งงานกันแล้วก็ค้าขายเล็กๆน้อยๆโดยแจวเรือขายไปเรื่อยกิจการค้าขายก็นับว่าเรื่อยๆพอขายได้ก็ไม่ถึงกับดีอะไรจนกระทั่งแม่ผมตั้งท้องขึ้นมาเป็นท้องแรก และคลอดมาเป็นลูกชายแม่ตั้งชื่อว่าบุญเตือน แม่ก็เลี้ยงพี่บุญเตือนซึ่งเป็นพี่ชายของผม จนอายุเกือบ2 ขวบพี่บุญเตือนก็กำลังโตกำลังน่ารัก อยู่มาวันหนึ่งเป็นตอนกลางคืนแม่และพ่อกับพี่บุญเตือนกำลังอยู่ในบ้านตกค่ำๆใกล้ดึกก็มีลูกไฟดวงใหญ่พุ่งลงมาจากฟากฟ้า ดวงไฟนั้นมีขนาดใหญ่พอๆกับบาตรพระ หล่นโครมลงมากลางนอกชานบนบ้านและแตกกระจายหายไป เหตุการณ์นี้คนข้างบ้านซึ่งเป็นญาติกับแม่ผมแกเป็นคนเห็น และนำมาเล่าให้ฟังในวันรุ่งขึ้นซึ่งแม่ผมได้ยินแต่เสียงเพราะอยู่ในบ้านแต่ไม่ได้เห็นกับตา เช้าวันรุ่งขึ้นญาติคนนั้นก็มาบอกกับแม่ผมว่า เตยเอ็งจะได้ลูกแล้วรู้ไหมเมื่อคืนข้าเห็นผีพุ่งไต้ตกหน้าบ้านเอ็งสงสัยจะเป็นคนมีบุญมาเกิด ข้าไม่กล้าทักกลัวจะเข้าท้องหมาไปนะสิ ไม่นานนักแม่ผมก็ตั้งท้องจริงๆตั้งแต่แม่ผมเริ่มตั้งท้องกิจการค้าขายที่ทำอยู่ก็ดีขึ้นอย่างแปลกหูแปลกตา ขายดีอย่างเทน้ำเทท่าสร้างความแปลกใจให้กับแม่และพ่อเป็นอย่างมาก ฐานะการเงินก็ดีขึ้นเงินไหลมาเทมาเรื่องที่ยากๆก็กลับกลายเป็นเรื่องง่ายมีกินอย่างอุดมสมบูรณ์ เมื่อครบกำหนดเด็กก็คลอดออกมาเป็นผู้ชายรูปร่างอ้วนท้วนแข็งแรงแม่ตั้งชื่อให้ว่าบันเทิง พี่บันเทิงถูกเลี้ยงมาด้วยความรักความเอ็นดู ยิ่งเติบโตหน้าตาเนื้อตัวก็แตกต่างจากเด็กทั่วๆไปอ้วนจ้ำม่ำแม่บอกว่าเวลาอาบน้ำให้เมื่อเอามือไปถูตัวให้เหมือนกับถูสำลีมันนุ่มนิ่มไปหมดพ่อผมเอาไปตลาดด้วยบ่อยๆ ใครเห็นก็มักทักมักชมว่าน่ารักทำให้พ่อภูมิใจเสมอ วันหนึ่งพ่อผมพาพี่บันเทิงไปตลาดอย่างเคย ไปเจอกับหมอดูคนจีนที่เรียกว่าสินแส ทันทีที่เห็นพี่บันเทิงแกก็เข้ามาบอกว่า นี่ลือรีบถ่ายรูปลูกชายลือไว้ดูบ้างนะบุญลือไม่ถึงลูกคนนี้หรอกอยู่ด้วยกันไม่ไล่ พ่อผมโกรธสินแสคนนั้นมากที่มาพูดเหมือนกับแช่งพี่บันเทิงจึงรีบพากลับบ้าน และแล้ววันที่สินแสพูดก็มาถึงวันนั้นพี่บันเทิงร้องไห้งองแงมากจนทำให้แม่ผมซึ่งไม่เคยด่าพี่บันเทิงเลยตั้งแต่เลี้ยงมา แกหลุดปากด่าพี่บันเทิงออกมาว่า ไอ้ลูกหาร้องอยู่ได้ พอแม่ด่าปุ๊บพี่บันเทิงก็หยุดร้องไห้ก้มหน้านิ่งแล้วเหลือบมองหน้าแม่ผมแล้วก้มอีกอยู่เป็นเวลานาน ตกกลางคืนพี่บันเทิงก็เป็นไข้ร้องไห้ตลอดเวลาแม่ผมไปตามหมอซึ่งเป็นหมอบ้านป่าบ้านดงตามสมัยนั้นมารักษา อาการก็ไม่ดีขึ้นเลยปรึกษากันไปตามหมออีกคนหนึ่งซึ่งเป็นที่เคารพนับถือของชาวบ้านแกเป็นหมอผีด้วย เมื่อหมอมาถึงก็มาทำพิธีในบ้านเสร็จแล้วก็ล้มตัวลงนอนใกล้ๆกับประตูห้อง นอนเล่นเพื่อรอดูอาการของพี่บันเทิง และก็นอนเพลินหลับไปพักใหญ่ๆ แต่แล้วจู่ๆหมอแกก็ชูมือขึ้นทำท่าเอื้อมไขว่คว้าไปมาในอากาศ ส่งเสียงฮึดฮัดเหมือนกำลังสู้กับใครอยู่ ทั้งที่แกยังไม่ลืมตาครู่หนึ่งแกก็หยุด ลืมตาลุกขึ้นนั่งหอบแหกๆเหมือนคนเหนื่อยจัดแม่ผมถามว่า หมอเป็นอะไร หมอแกบอกว่าผีนะสิมันจะมาเอาไอ้หนูข้ามาให้เลยสู้กัน ว่าแล้วพอหมอแกก็ทำพิธีต่อแม่ผมก็อุ้มพี่บันเทิงไว้ในตักใกล้ๆกัน ครู่หนึ่งแม่ผมเรียกพี่บันเทิงไอ้หนูไอ้หนู จ้า เสียงพี่บันเทิงขานรับยาวเย็นจับหัวใจ แม่ผมวางพี่บันเทิงที่พื้นทันทีรู้สึกขนลุกสู้เพราะพี่บันเทิงไม่เคยจ๋ากับแม่เลย แถมเสียงนั้นยังเย็นเยือกผิดจากเด็ก2 ขวบธรรมดา เมื่อเป็นดังนั้นหมอก็ใช้มีดอาคมวนรอบกระหม่อม3 รอบพี่บันเทิงเกิดอาการตาเหลือกมองขึ้นบนแล้วก็เสียชีวิตทันที พ่อกับแม่เสียใจมากร้องไห้คร่ำครวญอยู่นานหมอก็ได้แต่ปลอบว่า อย่าเสียใจเลยเขาไม่ใช่เด็กธรรมดาเขาเป็นเทพมาจุติบุญเราไม่ถึงเขาจึงอยู่ด้วยกันไม่ได้ แม้เหตุการณ์นี้จะผ่านมาหลายสิบปีแล้วกระดูกของพี่บันเทิงอยู่ที่วัดท่าจัดอำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรี กรรมบันดาลตอนตาบุญหลายผีบ้า เรื่องเล่าจากคุณประดิษฐ์ ณ หมู่บ้านหนองกุง มีบ้านเรือนชาวบ้านปลูกสร้างขนานไปกับลำน้ำปาวระยะทางประมาณ2 กิโลเมตร รวมทั้งสิ้นประมาณ300หลังคาเรือน ชาวบ้านมีอาชีพเกษตรกรรมทำนาทำไร่และทำประมงน้ำจืด เมื่อถึงฤดูน้ำหลากชาวบ้านมีอาชีพมีฐานะมั่นคงแทบทุกหลังคาเรือน เป็นอยู่ด้วยความสามัคคีมีชีวิตอย่างสงบสุขกันตามอัตภาพ ในหมู่บ้านนี้มีสุนัขเพศเมียตัวหนึ่งอาศัยอยู่ที่วัดสว่างพิรมซึ่งเป็นวัดประจำหมู่บ้านมันเป็นที่รักของชาวบ้านที่มาทำบุญตลอดจนพระเณรศิษย์วัด ตอนเช้าอีแดงจะเดินนำหน้าพระออกไปบิณฑบาตเมื่อถึงหมู่บ้านอีแดงมันจะนั่งรอพระอยู่ตรงทางเข้าหมู่บ้านจนกว่าพระจะกลับแล้วมันก็จะเดินนำหน้าพระเข้าวัดและวิ่งเล่นตามสนามในวัด ครั้นเมื่อถึงฤดูหนาวปี 2504 อีแดงตั้งท้องและคลอดลูก6ตัวได้ตัวเมีย3ตัวตัวผู้3ตัว มันก็นอนให้นมลูกอยู่ใต้ถุนกุฏิพระซึ่งปลูกอยู่ริมฝั่งแม่น้ำปาวขณะนั้นน้ำกำลังไหลเชี่ยวเพราะย่างเข้าฤดูหนาว ถึงคราวเคราะห์หามยามร้าย ที่ชีวิตของอีแดงจะต้องจบลงกับลูกๆทั้ง6ตัวซึ่งมีอายุแค่เดือนเศษเพิ่งจะลืมตาได้2สัปดาห์ กำลังหัดเดินเก้ๆกังๆแต่ละตัวสมบูรณ์จ้ำม่ำน่ารัก วันนั้นอีแดงมันกำลังวิ่งเล่นอยู่ริมฝั่งแม่น้ำตามประสาแม่ลูกอ่อนลูกหมาตัวเล็กๆเมื่อเห็นแม่วิ่งต่างก็วิ่งตามล้มลุกคลุกคลานบางตัววิ่งไม่ทันเพื่อนก็ร้องหงิงหงิง ดูแล้วเป็นภาพธรรมชาติของสัตว์ไร้เดียงสา ข้าพเจ้าชอบอุ้มลูกสุนัขลูบหัวมันเล่นด้วยความเอ็นดูบางครั้งเคยขอพระท่านมาเลี้ยงที่บ้าน มันซื่อสัตย์ต่อเจ้าของทำหน้าที่เห่าหอนเมื่อเห็นคนแปลกหน้ามาบ้าน นายบุญหลายอายุขณะนั้นประมาณ20ปีมีที่นาติดอยู่กับที่วัด นายบุญหลายเดินผ่านมาเห็นอีแดงกำลังวิ่งเล่นอยู่กับลูก เกิดนึกสนุกในใจหรืออย่างไรไม่ทราบได้จับลูกหมาทั้ง6ตัวโยนลงไปในแม่น้ำปาวที่ระดับน้ำลดจากฝั่งประมาณ3เมตรและกำลังไหลเชี่ยวลูกหมายังเล็กและว่ายน้ำไม่เป็นก็ได้แต่ร้องเรียกแม่พลุบพลุบโผล่โผล่อยู่อย่างนั้นแล้วก็จมหายไปกับสายน้ำนายบุญหลายเห็นลูกหมาที่กำลังจมน้ำตายกลับหัวเราะชอบใจและพูดขึ้นว่า ตายสมดก็ดีไม่ต้องรบกวนข้าวก้นบาตรพระ ฝ่ายอีแดงเห็นลูกน้อยถูกจับโยนลงน้ำมันก็กระโจนลงไปช่วยแต่ก็ช่วยอะไรไม่ได้มันจึงวิ่งขึ้นฝั่งแล้วก็หอนหาลูกกระโจนลงน้ำอีกแล้วก็วิ่งขึ้นฝั่งตัวเปียกปอนดูแล้วน่าสมเพชเวทนายิ่ง นายบุญหลายเห็นเป็นเรื่องสนุกจับอีแดงโยนลงน้ำอีกตัว ตายไปกับลูกมึงซะกูผ่านมาทางนี้มึงชอบเห่ากูดีนักพวกหมาวัด สัญชาตญาณการเอาตัวรอดของอีแดงเมื่อถูกจับโยนลงน้ำมันก็ว่ายขึ้นฝั่ง ในตาของมันจดจ้องมองนายบุญหลายด้วยความแค้น และเห่านายบุญหลายอย่างเสียงหลง เห่ากูเหรอฮะฮะอีแดงมึง จากนั้นแกก็ใช้ไม้ฟาดอีแดง 5-6 ทีจนมันสลบแล้วก็จับโยนลงแม่น้ำเปล่าวันรุ่งขึ้นมีคนมาพบศพหมาอีแดงลอยขึ้นอืดติดแขนงไม้ไผ่ที่ล้มยื่นลงชายแม่น้ำห่างจากที่เกิดเหตุประมาณ800 เมตร ส่วนศพลูกหมาไม่มีใครพบเห็น ข่าวเรื่องหมาอีแดงถูกนายบุญหลายตีตายพร้อมกับลูกๆ6ตัวได้แพร่สะพัดไปทั่วหมู่บ้านชาวบ้านต่างเสียใจโดยเฉพาะคนเฒ่าคนแก่ซึ่งมาทำบุญที่วัด คนที่เป็นเดือดเป็นแค้นแทนหมามากที่สุดก็คือยายจันดีแกพูดขึ้นเสียงดังว่า เดี๋ยวกรรมก็ตามสนองไอ้บุญหลายใจบาปฆ่าได้แม้กระทั่งหมาตัวเล็กๆเมื่อมีคนสาปแช่งเข้ามากๆนายบุญหลายก็เกิดอารมณ์โทสะฉุนเฉียว มาเลยถ้าบาปมีจริงให้มันนั่งเกวียนสูบยามาหากูกูจะได้หักคอมันให้ตายหมด เรื่องเงียบหายไปตามกาลเวลา3 ปีต่อมามีเรือพายขนาดนั่งได้3 คนล่มในแม่น้ำเปล่าบริเวณหน้าวัดสว่างพิรม วันนั้นฝนตกหนักลมพัดกรรโชกแรงน้ำไหลเชี่ยวมีคนตาย2 คน3 ชีวิตคือหญิงมีท้อง6 เดือน1 คนและเด็กชายอายุ2 ขวบเศษ1 คนมีรอดตาย1 คนณศาลาการเปรียญวัดเฒ่าคำกองพูดขึ้นเบาๆทำลายความเงียบขณะที่พระกำลังฉันเช้า กรรมมีจริงนะแม่จันดีเรือล่มตรงที่หมาอีแดงถูกโยนน้ำพอดี วันนี้ลุงแสงจะพาไอ้บุญหลายไปหาหมอน้ำมนต์ที่อำเภอกุมภาวาปี เฒ่าคำกองสงสัย น้ำมนต์ไปรดที่วัดไหนก็ได้ทำไมต้องไปอำเภอกุมภาวาปีที่นั่นมีอะไรดีล่ะ ที่นั่นรักษาโรคบ้าโรคเสียจริตด้วย ยายทองดีอ้างหมอพระที่เก่งทางวิชาไสยศาสตร์เพราะหมอธรรมประจำหมู่บ้านมาดูอาการแล้วต่างก็ลงความเห็นว่านายบุญหลายไม่ได้เป็นโรคอะไรแต่ได้รับความกระทบกระเทือนใจอย่างหนักที่สูญเสียภรรยากับลูกในท้อง6 เดือนและบุตรชายวัย2 ขวบเศษ เห็นควรได้รับการบำบัดทางจิตวิทยาไสยศาสตร์ เรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อปีพ.ศ. 2506 จนกระทั่งปี 2541 นายบุญหลายอายุได้57 ปีแล้วเขาอยู่ตัวคนเดียวกับบ้านหลังเล็กๆที่พ่อแม่ปลูกให้อยู่ต่างหากไม่คบค้าสมาคมกับใคร เพราะไม่มีใครอยากจะคบด้วยบางครั้งนั่งเหม่อลอยบางครั้งนั่งร้องไห้เขาได้รับการบำบัดรักษาจากหมอแผนโบราณและหมอแผนปัจจุบันเป็นอย่างดี แต่นายบุญหลายก็ยังไม่หายเป็นปกติ ปัจจุบันชาวบ้านเรียกขานเขาว่าตาบุญหลายผีบ้า